สวัสดีครับ พบกับอีสานใต้เซาะกราว วันนี้พามาดูบรรยากาศน้ำห้วยระวี กำลัง ไหลนะครับเออล้นมานะครับตอนนี้น้ำห้วยขึ้นแล้ว บรรดาเซียนปลาต่างๆไม่ว่าจะเป็นนักตกเบ็ด หรือนัก หาปลา กำลัง มานะครับ ตอนนี้มาดูเซียนหนายนะครับ เซียนหนายประจำลำห้วยระวี กำลังใส่ลอบ แบบธรรมชาตินะครับ ดะอยู่ร้อยไหน
ไหนดักมัน
เออเคยกันโมใหม่ดะเลยเราเลยนี่
ไม่ผมอาศัย ไม่ไว้
โอ้นี่ครับแป๊บเดียวนะครับ ปลาอีไทยครับ
ดูแล้ว
ใส่กรอบัด สวยๆงามๆครับ พี่น้อง ปลาครับปลาธรรมชาติ ปลาห้วยครับ เออเออนี่ เซียนหนายครับ ทำอะไรก็หมาน น้ำห้วยกำลังขึ้นครับน้ำห้วยระวี ดะประมาณ
นี่ <laughs>
เออ
แต่ตรงนี้ปลาขึ้นดิผมก็เลย งัดก้อนหินออกนิดนึง
มันเพิ่งมาเนาะ
มีแต่มิดรอบมิดรอบเลยแหละโดนทีละครึ่งรอบ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเซียนตกเบ็ด ได้ใส่มองไหม
นี่ว่าจะไปใส่แล้วครับ แล้วก็ไปฉีดยาให้ครับ
เออ บรรยากาศ น้ำ หาอยู่หากิน ของพี่น้องเซียนเหนะครับ ตรงนี้เคย ถ่ายเมื่อหลายปีเลยครับ ที่น้ำเพิ่งมานะครับยัง ยังไม่แรงนะครับ สักพักวันนี้น่าจะ อ่ะนะนายด่าคะแนนพ้อง ด่าคะแนนพ้อง เออนุชเราดีเลย บะตัวนาเต้ จำอยู่แต่ไรพ่อ ปลามันลงไปข้างล่างครับน้ำ ข้างล่างก็ขึ้นมาข้างบน ข้างบนก็ขึ้นมาข้างล่างนะครับ โน่แรงทั่วโลด ปลาช่อนกระโดด เนี่ย เราที่ท้าย สนุกนะครับบรรยากาศบ้านๆนะครับ โน่ ปลากระโดด
ลายเยอะ
มันกำลัง เออ ปลามีแต่ไตร กรอเลยเนาะ
ครับ ปลากำลังเข้า
เขาขายกิโลเท่าไหร่ทุกวันปลา
โลห้าสิบครับ
ปลาซิว จะใส่ปลาซิวเอาไปเลี้ยง โน่ โอ้เปลี่ยนนายครับ หมานหมานครับ ปลากันตรับไม่ต้องเอา
จะล่อไว้ก่อน
<laughs>
ล่อพวก ปลาขาวเข้า ไม้ค้าด้วยนะ พวกเขาใส่ก่อนไหม
ฮะ
พวกเขาใส่ก่อน
ใครใส่ โอ้ โอ้ มาดูนะครับหมานหมาน อาราดะมุน
จะจวนพวกกระดูก
เขาใส่ตรงไหน
นี่ของกับ
ฮะ
นี่
อ๋อ
อะไร
มานมานครับ นายยกยกของแกดูหน่อย นาย ยกของตะเกียบ โอ้ อีซู ข้างล่างไม่ได้ใส่บ่
ใส่อยู่ครับ เฮ้ยมันมีคนยก
ฮะ
มันมีคนยก เพราะว่าผมปิดมิดชิดเลย มันมีคนยกนะ
อ๋อ
มันมีคนยกดู ตอนแรกผมปิดมิดชิดเลย
นะครับ บรรยากาศ หาปลาธรรมชาติ บรรยากาศบ้านๆครับน้ำขึ้นมา เมื่อวาน เรือ อยู่ฝั่งนี้นะครับ บรรยากาศ
ข้างล่างจะขึ้น
ฮะ
ไป
อันนี้ใครใส่ ฮะ
ของดูดัวดัวดัว
เทนี่ม่วงอะไรนี่
ของ บ้านเสมอ
เอาแหมากลาง มันจะอยู่บ่
นั่นนะ
เออ
นะ
ก็ไม่ไม่ใส่ เออนู่นลองมาเจอเลย
ครับ นี่ใช่ไหม
ไหน
โดนนะ
อันนี้ของใคร
ของผม ตรงนี้มันจะขึ้นเลยโอ้โหข้างหน้ามันขึ้นข้างหน้าเต็มแต่มันไม่เข้า มันไม่ค่อยเข้า
มันเยอะเกินอ่ะ
ครับ
เยอะจังนะ เอาแหมาบ้าน
ไม่โดนอีกเนาะ
ปลาครับเซียนหายแป๊บเดียวเองครับ